ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຊິເປັນທາງຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າຝັ່ງລາວເນາະ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດ ບ່າວຄຳກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງບ່າວຄຳໄຊພູທອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ເນາະ ບ່າວຄຳໄຊພູທອງກໍໄດ້ເດີນທາງມາຫານ້ອງໄອເດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ້າ ມາໃນຊ່ວງຕອນປະມານບ່າຍ 3 ໂມງເນາະ ແດດຮ້ອນແຮງອີ່ຫຼີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາກາດໂອເຄເນາະ ບ່າວຄຳຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປຫາທາງນ້ອງໄອເດຍກັນເລີຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ເຂົ້າໄປທັກທາຍທາງປະຕູເພິ່ນເນາະ ກັບນ້ອງໄອເດຍ ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ເນາະ. ສະບາຍດີປະຕູ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີນ້ອງຫຼ້າ. ໂອ້ ເນາະ ຢູ່ເຮືອນມື້ນີ້ເນາະ ບໍ່ໄປທາງໃດເນາະ. ຕູ້ຊິດມາຫາຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້?
ມາ.
ໂອ້ ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫ້ອງນ້ຳແລ້ວລະບໍ່ພໍ່?
ຍັງ ກວມອັນນັ້ນແຫຼະ ໝໍ້ແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ. ກິນເຂົ້າທ່ຽງກັບຫຍັງມື້ນີ້ນ້ອງຫຼ້າ?
ເຂົ້າຜັດ.
ເຂົ້າຜັດ.
ເຂົ້າຜັດບໍ່?
ໂດຍ.
ມາແຕ່ໃສເຂົ້າຜັດນະ?
ເອົາຊິດຊື້ໃຫ້.
ບໍ່ຊິດຊື້ມາຝາກບໍ່?
ໂດຍ.
ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຍັງແຕ່ເຂົ້າແລງເນາະ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າແລງຍັງມີບໍ່? ໄດ້ນະບໍ່ ເຂົ້າແລງ ເມນູອາຫານແລງນີ້?
ຢາກຈະກິນກັບຫຍັງ?
ເນາະ ເຊົາແລ້ວໄຂ້ນະ?
ເມື່ອວານນີ້ກໍໄຂ້.
ໂອ້
ມື້ນີ້ກໍໄຂ້.
ມື້ນີ້ນະ?
ເຈັບຫົວ. ກິນຢາແລ້ວກໍຊ່ວງນັ້ນເດ້ ຫາກໍຊ່ວງ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ. ຢາເບິດຈັກຊຸດແລ້ວພໍ່?
ຢາໝົດກວດນະ.
ຍັງບໍ່ເຊົາເນາະ. ໂດຍ. ພໍເບິດຕິດຢາກໍຂຶ້ນອີກເນາະ ໄຂ້ນີ້. ໂດຍ. ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ແຕ່ກໍຍັງກິນຢາເລື້ອຍໆແຫຼະເນາະພໍ່ເນາະ.
ໂດຍ. ມື້ອື່ນກໍບ່າວຊິດເອົາມາອີກແລ້ວຢາ.
ມື້ອື່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ບ່າວຊິດຊິຊື້ມາໃຫ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຈົ້າກໍບໍ່ຕ້ອງໄປຫຼິ້ນແຂ່ງແດດເນາະ ຫຼືວ່າຕາກຝົນ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກໍມີຝົນມີແດດເນາະພໍ່ເນາະ.
ໄຂ້ໂມງຂຶ້ນອີກແລ້ວ. ຢາກນອນ.
ຢາກນອນ.
ຕາອອກ.
ມັນໄຂ້ຂຶ້ນບໍ່ຈັກເນາະ. ຍັງບໍ່ໄດ້ນອນບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ຍັງ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາ ເປັນຫຍັງແຂນນະ?
ລົ້ມ.
ລົດຖີບ ລົດຖີບລົ້ມ. ເອົ້າເນາະ ສະບາຍດີ ບ່າວໄຊຄືກັນເນາະ. ສະບາຍດີ ຄຸຍກັບນ້ອງເພິ່ນ ບ່າວໄຊເອີຍ ລົດຖີບລົ້ມເພິ່ນວ່າ. ຄັນນີ້ບໍ່ ຄັນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ໄປເຮັດແນວໃດໃຫ້ລົດຖີບລົ້ມນະ?
ຂີ່ເລັວ.
ຂີ່ເລັວ. ປ້າເທີ ຊິງໂພດເນາະ. <laughs> ລົ້ມຢູ່ໃສນະ?
ต้องระวังเลยเนาะ ล้มบ่ถืกเหลี่ยมถืกลายก็เจ็บคือกันเด้
อันนี้เนาะ คือน้องไอเดีย
แม่นเนาะ
อายุจักปีแล้วนาง 7 7 ปี
ใช่ เพิ่นมาครั้งแรกเนาะ บ่ใช่เนาะ
แม่น
แม่น
ครั้งแรก สบายดีแล้ว สบายดีแล้วบ่
เนาะ
สบายดี โด
โดยเนาะ เพิ่นมาครั้งแรกบ่ใช่กะ
แม่น แล้วก็มาเทื่อแรกอ้ายนะ โดย จื่อไว้นี่เด้อ สิได้มาเรื่อยอยู่ดอกเบิ่งทรงละ
พอน้อง บ่ใช่เห็นน้องเพิ่นในช่องไผแน่
ก็ส่วนหลายก็มีแต่เห็นนำบ่าวโอแหละ เพราะว่าบ่ได้เบิ่งผู้ใดเด้
ช่องบ่าวโอเนาะ
แม่น
ก็อยากมาหาน้องอยู่
ก็อยากมาอยู่ แต่ว่าช่วงนั้นน่ะบ่ค่อยได้ไปไส
อ๋อ
อยู่แต่นากับ ยังไปไร่ไปสวน
คาเวียกคางานในไร่ในสวนเนาะ ในไร่ในนา โอ้ มาเห็นน้องเป็นจังได เป็นตาแพงอยู่บ่
ก็เป็นตาแพงอยู่เนาะ
โอ้ น้องเพิ่นก็
ต้องเบิ่งแยงได้หั้นแหละ ต้องคอยบอกคอยสอนว่ายัง น้องเรายังน้อยอยู่
แม่น แล้วก็เรียบร้อยแล้วเนาะ เราฮู้เรื่องพี่น้องเอ้ย ฮู้จักปากจักเว้า แต่เพิ่นบ่สบายมื้อนี้
สบาย
แม่น บ่สบายหลายมื้อนะพ่อเนาะ
โดย
แม่น ตั้งแต่
โอ้ย บ่คำ แต่เก่ามันก็แบบเพิ่นก็เว้าดีเลยแต่เก่า เว้าหยัง
เว้ากว่านี้เนาะ
เบิ่งเอ้ย เบิ่งในช่องเพิ่นเนาะ
แม่น ก็แบบเฮานี่แหละเนาะ
กินยาแล้วบ่
เฮา
กินยาแล้ว
กินยาแล้ว กินข้าวเที่ยงกับหยังแล้วมื้อนี้
กินข้าวเที่ยงกับข้าวผัด
ข้าวผัด โอ้
เอาเนาะ บ่าวคำเดี๋ยวจะพาแม่พี่น้องไปเบิ่งทางห้องน้ำเพิ่นก่อนเด้อ ให้ทางบ่าวไซคุยกับน้องเพิ่นกับพ่อตู้เนาะ พ่อตู้เนาะ โดย บ่าวไซก็มาเนาะ ครั้งแรก อ่ะ สบายดีน้องละ อ่ะ สบายดีพ่อตู้
สบายดี
โดยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เอ้า ก็ให้บ่าวไซคุยกับน้องไอเดียและกับพ่อตู้เนาะ เพราะว่าเพิ่นมาครั้งแรกพี่น้องเอ้ย บ่าวคำก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาเบิ่งทางห้องน้ำเนาะ ผู้ ก็โอเคพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเนาะ ถือว่าเข้าที่เข้าทาง ปาเถอะ ยังแต่หลังคาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ยังแต่หลังคาตัวนี้ก็สิแคบหน่อยจักหน่อยเนาะ ปา ทางช่างมันไปทางใดเด้เนาะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดอยู่ข้างหลังเนาะ อ่ะ สบายดีอ้ายช่าง
สบายดี
โดย เหลือแต่หลังคาเนาะเนาะ บัดนี้เนาะ
เจ้า
นี่ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่หลังคา แต่ก็เทพื้นเนาะ
เจ้า
เนาะ ถือว่าไวเติบพี่น้องเอ้ย เอาเข้ามาสองมื้อสามมื้อเนาะ ก็แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มีแต่ถ้าใช้งาน หน่อไม้เนาะ หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ หน่อไม้เลี้ยงไผ่บ่อาจารย์
หน่อไม้เลี้ยงน้อง
อันนี้ได
เจ้า
โอ้ เขาเอิ้นหน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะ
โดย
โอ้ นี่เนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ย หน่อไม้เลี้ยงน้อง ถ้าฝนตกนี่ก็ออกเลย ເຫຼືອແຕ່ຫຼັງຄາເນາະ ຂຶ້ນຫຼັງຄາ ແລ້ວກໍເທພື້ນ ແລ້ວກໍຈົບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງຫ້ອງນ້ຳນ້ອງໄອເດຍກໍໄດ້ ເຫຼືອແຕ່ພ້ອມໃຊ້ງານຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີເດີເນາະ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ເຮັດຫຍັງນະ ລ້າງກະປ໋ອງ?
ຖັງບໍ່ຄັບ.
ໂອ້ ແລ້ວລະບໍ່?
ໂດຍ.
ເຫຼືອແຕ່ຂຶ້ນຫຼັງຄາເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ມື້ໃດຊິຂຶ້ນ?
ມື້ນີ້ກໍແລ້ວໄປອີກວຽກໜຶ່ງ.
ໂອ້ ນີ້ຄືຈົບ ປິດຈົບແລ້ວບໍ່ນີ້?
ໂດຍ ໂດຍ ຈົບແລ້ວ.
ໂອ້ ຈົບແລ້ວກະ
ກໍຈັ່ງມື້ອື່ນມີແຕ່ການຕໍ່ຫຼັງຄາ. ຕໍ່ຫຼັງຄາແລ້ວກໍເທພື້ນບໍ່ຄັບ?
ໂດຍ ເທພື້ນ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກະໃຊ້ງານ
ເທພື້ນໂບກ ແລ້ວກໍຖືວ່າຈົບແລ້ວເລີຍ ຮຽບຮ້ອຍເລີຍ.
ໂອ້ ເນາະ ດີໃຈນຳ ດີໃຈນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມານີ້ຄົບຮຽບຮ້ອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກະອ້າຍໄປເຮັດຫຍັງຕໍ່?
ຖ້າມີວຽກອັນການຕິດຕໍ່ມາກະໄປເລື້ອຍໆ.
ໂອ້ ກໍຖືວ່າໄດ້.
ຖ້າບໍ່ມີວຽກກະໄດ້ຢຸດ.
ກໍຖືວ່າໄດ້ເນາະ ເຮັດພວກ ໂດຍ ກໍ່ສ້າງນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ພໍໄດ້ຢູ່.
ໂອ້ ອັນນີ້ເພິ່ນ
ພໍໄດ້ໃຊ້ບໍ່ຄັບ?
ພໍໄດ້ໃຊ້. ເພິ່ນຈ້າງບໍ່?
ແມ່ນ.
ທາງບ່າວຕຽງນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ຜູ້ໃຫຍ່ທາງເຂົາທາງບ່າວຕຽງເນາະ.
ໂດຍ.
ອ້າຍຊ່າງນີ້ກໍຢູ່ບ້ານນີ້ບໍ່?
ຢູ່ບ້ານນີ້.
ບ້ານດຽວກັບນ້ອງໄອເດຍເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ໂອ້ ປົກກະຕິກໍເຮັດທີ່ບໍ່ ເຮັດຮັບຈ້າງເຮັດເນາະ?
ເຮັດໄປເລື້ອຍໆ ເຮັດໄປເຮັດຮັບຈ້າງໄປ.
ເຮືອນກໍເຮັດຄືກັນເນາະ?
ເຮັດ ເຮັດ ເຮັດ.
ໂອ້
ເຮືອນກໍຮັບເຮັດຄືກັນ.
ເຮືອນກໍຮັບເຮັດຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເປັນເຮືອນໄມ້ ເປັນເຮືອນປູນກໍເຮັດເບິດ.
ເຮັດໄດ້ເບິດເນາະ. ເອົາກັນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດກໍບໍ່ລົບກວນອ້າຍຊ່າງເພິ່ນຫຼາຍເນາະ ເພິ່ນກໍເມື່ອຍ ໂດຍ ເຮັດວຽກນຳແດ່ເນາະ. ໂດຍ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວກ່ອນຊັ້ນນະນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີເນາະ.
ໂດຍ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ ໂດຍ ຢູ່ດີມີແຮງເດີເນາະ. ທາງບ່າວຄຳກະມາຢ້ຽມມາຢາມເພິ່ນເນາະ ກະມາໃນຊ່ວງແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະບໍ່ໄດ້ຫຍັງມາຝາກເພິ່ນເນາະ. ພຸ້ນແຫຼະ ເອົາໄວ້ໂອກາດໜ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວຄຳກະດີໃຈນຳເພິ່ນເນາະ ດີໃຈນຳນ້ອງໄອເດຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກໍຄືໜ້າທາງ ນີ້ກໍເຮືອນນ້ອງໄອເດຍເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກໍຕິດທາງເນາະ ເພິ່ນຕິດທາງ. ນີ້ກໍຄືທາງອອກເນາະ ນີ້ທາງອອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກໍຄືຊິແມ່ນທາງເຂົ້າໝູ່ບ້ານເນາະ. ບ່າວຄຳກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຄັກປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະເນາະ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືຊິປະມານນີ້ເນາະ. ບ່າວຄຳກໍຄືຊິໄດ້ຂໍຕົວກັບກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າມັນກະຄ່ຳລົງມາແລ້ວເນາະ 3 ໂມງ 4 ໂມງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິໄດ້ຂໍຕົວກັບກ່ອນເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວຄຳກະຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນເດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບຂອງບ່າວຄຳ ແລ້ວກໍບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາຂອງບ່າວຄຳໄປເນາະ. ບ່າວຄຳກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກ່ອນໄປເນາະ ບ່າວຄຳກະຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກົດໄລກົດແຊ ກົດ Subscribe ໃຫ້ບ່າວຄຳແດ່ເດີເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຄຳເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ບ່າວຄຳກໍຄືຊິໄດ້ກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.